PKRU แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ธุรกิจสปาและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์นวัตกรรมสปาและการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการผลิตบุคลากร ในธุรกิจสปาและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ภายใต้โครงการพัฒนาความเป็นเลิศด้านการท่องเที่ยวและบริการ โดยมีนายดนัย สุนันทารอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธาน พร้อมลงนามร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อาจารย์ ดอกเตอร์บุญศุภะ ตัณฑัย รองอธิการบดีฝ่ายบริหารพันธกิจสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตลอดจนภาคีเครือข่าย และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมที่อาคารศรีราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมกันนี้ได้มีการเสวนาหัวข้อ ความท้าทายการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ในธุรกิจสปาและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยอาจารย์ ดอกเตอร์พุทธพรบุญนะ ประธานคณะกรรมการศูนย์นวัตกรรมสปา นายรังสิมันต์กิ่งแก้ว ประธานกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และนายเอกลิน วลิทธิกร เภสัชกรชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการกล่าวว่า ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การพัฒนาท้องถิ่น โดยมีการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศทางการวิจัยและนวัตกรรมเฉพาะทาง ศูนย์นวัตกรรมสปาและการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพทางการวิจัยและนวัตกรรมเฉพาะทาง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจสปา และการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ภาคใต้ ด้านการพัฒนาภาคการผลิตและบริการบนฐานของการพัฒนานวัตกรรมบริการสู่ความยั่งยืน โดยมีวิสัยทัศน์คือ เป็นศูนย์นวัตกรรมสปาและการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการบริการสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ทั้งนี้หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลง ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนแรงงาน ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว โดยเฉพาะภาคการโรงแรมที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทางศูนย์ในฐานะหน่วยงานกลาง จึงจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการพัฒนา นวัตกรรมสปาและการท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพ และการเสวนา การสร้างความร่วมมือในการผลิตบุคลากรในธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ เพื่อรับมือและหาแนวทางในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน นายดนัยรองผู้ว่าภูเก็ตกล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำรายได้ให้ประเทศกว่า สี่แสนล้านบาทต่อปี มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพำนักและจับจ่ายใช้สอยในท้องถิ่นจำนวนมาก และหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลง ทำให้ช่วงฤดูการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ภาคการท่องเที่ยวเติบโตแบบก้าวกระโดด ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาแล้วกว่า สี่ ล้านคน โดยแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติร้อยละเจ็ดสิบ และนักท่องเที่ยวคนไทยร้อยละสามสิบ ทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท สำหรับช่วงฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตที่ผ่านมา เกิดวิกฤตการณ์ขาดแคลนแรงงาน ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัว ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ดังนั้นในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงและการเสวนาในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่จะหารือแนวทาง รับมือและแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน สนับสนุนและส่งเสริมหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ทางการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ สู่ภาคการบริการ ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ธุรกิจที่เปิดสุดท้ายก็คือสปา เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นปัญหาบางอย่างเนาะ สปาเพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่นานเนาะ โรงแรมอย่างอื่นเนี่ยเปิดแล้ว โดยส่วนที่ขาดเยอะที่สุด คือพนักงานให้บริการ โดยเฉพาะ therapist เพราะ therapist หายออกไปจาก